ผมว่าเขายังพยายามอยู่นะ ถึงนาทีนี้วันนี้เขาต้องพยายาม คุณทักษิณก็จะต้องหาคนที่มีภาพดีๆ แล้วก็มากลบ ข้อเท็จจริง ที่เป็นภาพลักษณ์ที่แท้จริงของคุณทักษิณ ต้องอาศัยชื่อคนนั้นนะครับ แล้วเอากิเลสของคนเหล่านั้นที่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง ในแง่ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็พยายามไปเกลี้ยกล่อม ส่วนถ้า หาใครไม่ได้จริง ๆ ก็ต้อง มาที่พี่น้องตัวเองนะครับนะเป็นเรื่องที่ชัดเจน ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่าเป็น แนวเป็นทิศทาง ที่พรรคเพื่อไทยได้พูดมาตลอด ทั้งหมดพรรคเพื่อไทยก็จะอ้างมือที่มองไม่เห็น มือพิเศษอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่จริงที่เกิดเรื่องทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย มือของเขาทั้งนั้นนะครับ ที่ทำมือของพรรคเพื่อไทยนี่แหละที่ทำ